อ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องเอฟซีทางช่อง แม่ครัวพารวย สวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ป้าน้าอาเอฟซีตอนเช้าๆ เนาะค่ะพี่น้องเนาะ มาชมบรรยากาศอยู่ท่งนา บรรยากาศอยู่ท่งนา ดีมากพี่น้อง เป็นบักพริก เป็นบักเขือเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บักเขือก็เป็นหมากแล้วเด้อพี่น้อง เป็นหมากพอได้เก็บกินอยู่ท่งนาเนาะค่ะพี่น้อง มะเขือ ดูพริกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาหลายอย่างหลายแนว คือว่าเฮาออกมานาเฮาก็บ่ต้องไปซื้อเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มากินของอยู่นาเฮาค่ะ อยู่บ้านก็ปลูกไว้บ้าน อยู่นาก็ปลูกไว้นาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ อ่ะ งวดที่ผ่านมาก็ถือว่าเยี่ยมมากเนาะค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขทุกตัว หรือว่าทุกอาจารย์อยู่ในช่องของแม่ครัวถือว่าเดินดีมาก ตะไคร้งามงามพี่น้องมึงเนี่ย ตะไคร้งามมาก ป๊าดโธ่ ยังว่าขาดปันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา มาชมบรรยากาศท่งนา มาดูการเพาะพันธุ์หอย มาเบิงพายุฝนตกเมื่อคืนนี้ โอ้ย ไข่หอยเปียกเบิดพี่น้องเอ้ย บาดนี้ ไข่หอยเปียกเบิด ป๊าด ลูกหอยจังได๋มาหลายกระดอกกระแดแท้บาดนี้ ป๊าดโธ่ เบิ่งแน่พี่น้อง ลูกหอย พุ้นน่ะ ป๊าด ลูกหอยแหมพี่น้อง จักล้าน จักเกือ จักแสนล่ะพี่น้องนี่ นี่คือการเพาะพันธุ์หอย เพาะพันธุ์ลูกหอย ฝนตกห่ำมื้อคืน แม่ครัวบ่ได้ออกมา เป็นฟ้าเป็นฝน มาเบิ่งนำกันบรรยากาศท่งนาพู้น เขียวๆ เป็นหยังพี่น้อง ป่าข้าวโพด พี่สาวแม่ครัวปลูกไว้ อยู่ท่งนาแม่ครัวนี่ล่ะ ป่าข้าวโพดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ อันนี้คือบ่อกบ บ่อเก่าบ่อ ใหญ่ลงไปหนองเนาะค่ะให้บรรยากาศของ แก ให้บรรยากาศอยู่ใน น้ำธรรมศาสตร์ อันนี้คือที่เพาะพันธุ์ลูกหอย ตัวใหญ่ที่พี่น้องบ่อนี่เป็นบ่อที่สองเด้ บ่อใหญ่ละดิบ่อนี่พี่น้องสังเกตเด้อ เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งลูกหอย นี่ค่ะพี่น้องลูกใหญ่มากค่ะพี่น้องบ่อนี่ลูกใหญ่แล้ว นี่ค่ะ หลายบ่พี่น้องหลายบ่ นี่คือการเพาะพันธุ์ ลูกหอย นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือลูกหอย บ้านเฮาก็สิได้มาคัดออกเด้พี่น้องบัดนี้ คัดตัวสีใหญ่เติบออก ให้ไปอยู่ นี่ค่ะพี่น้องคัดเอารุ่นนี้ ให้ไปอยู่ที่ บ่อขุน นี่ค่ะพี่น้องเขาสิมาคัดเอารุ่นนี้ไปอยู่ที่บ่อขุน นี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ครัวสิเบิ่งบรรยากาศลูกหอยไปสักวันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นี่ค่ะ เยอะมากหลายมากพี่น้อง อยู่ใต้ใบหญ้า ใบยุ่งที่เฮาปล่อยไว้ให้กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาคลิปนี้สิมาเบิ่งของไผ เจ้าแม่งูจงอาง อุ้ยเข้าอีกแล้ว FC ผู้เพิ่นหมานำเจ้าแม่งูจงอาง ฟ้าวตามไปไว้เด้อแม่ครัวฟ้าวตามไปไว้ เพิ่นได้หลายเพิ่นดีใจเนาะพี่น้องเพิ่นจับเจ้าแม่งูจงอางถือเด้ผู้เพิ่นจับเนาะเพราะว่าแม่ครัวเปิดช่องกับแม่เจ้าแม่งูจงอาง กลับมาเริ่มให้แต่เปิดช่องที่แรกเลยค่ะพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนา น้ำบกแล้วพี่น้องน้ำฝายบกแล้ว แม่ครัวอาจจะลงป่าซะแล้ว สิบ่ได้กอง อ่ะ เซียนลงป่าเด้อพี่น้องเตรียมตัวไว้ บ่อนี้ ประมาณ7 ปีแล้วพี่น้อง บ่อนี่เซียนลงป่าจะลงเดือนนี้ละ เตรียมนะพี่น้องเด้อ เตรียมผู้ใดอยากจัดลงป่า หรือหาความ ม่วนความสนุกสนานปกปะกันสันพี่น้อง ได้ป่าใหญ่แล้วขึ้นมาเฮ่น้ำกัน เอา บ่อนี้ แม่ครัวสิลงเดือนนี้เด้อ เตรียมตัว พุ้นน่ะ ปลาบ่อนพี่น้อง เตรียมตัว บัตรละ 300 บาทต่อคน ต่อหนึ่งสะดุ้ง ต่อหนึ่งแหเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ เดือนนี้ละ เดี๋ยวแม่ครัวสิพาพี่น้องลงปลาให้ม่วนๆ กันเนาะค่ะพี่น้อง เอฟซี ผู้ใดอยากม่วนอยากปกปัก ปกปะสังสรรค์กับแม่ครัว มาเด้อค่ะพี่น้องเด้อ มาดูการลงปลา บัตรละเท่าไหร่ 300 บาทต่อคน เดี๋ยวแม่ครัวจะเริ่มแล้ว เพราะว่าน้ำบกพอสมควรแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ น้ำบกพอสมควรแล้ว เดี๋ยวแม่ครัวสิพาพี่น้องมาลงปลา 300 บาทต่อแหหนึ่งอัน ต่อสะดุ้งหนึ่งอัน ต่อคน อ่ะ ไป บาดแม่ครัวสิพาไปเบิ่งเจ้าแม่งูจงอางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เจ้าแม่งูจงอาง งวดที่ผ่านมา 389 แม่ครัวเทิงย่างเด้อค่ะพี่น้องนี่ ย่างอยู่เทิงบ่อ อันนี้ก็เป็นกระชังบก แต่ว่าแม่ครัวย้ายหอยลงไปทางใต้ไว้เบิดแล้วล่ะ 300 บาทต่อคนเด้อ การลงปลาเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะ ผู้ใดอยากเห็นแม่ครัว หรือว่าอยากมาเยี่ยมมายามแม่ครัว มากินปูกินปลานำกัน มาค่ะพี่น้อง แม่ครัวสิประกาศลงปลาแล้ว เพราะว่าน้ำบกแล้ว อ่ะ สิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ้าแม่งูจงอาง เอฟซีขอกันเข้ามา ว่าฟ้าวลงเด้อแม่ครัว หมากม่วงกะดกอยู่พี่น้อง ดกอยู่ พอได้กินอยู่ เอา แม่ครัวสิพาไปเบิ่งตัวเลขแนวทางของเจ้าแม่งูจงอาง เอฟซีผู้เพิ่นขอมา เพิ่นว่าเพิ่นหมานนำเจ้าแม่งูจงอาง อุ้ย ฟ้าวตามเด้อแม่ครัว แม่นมาก กะหลายงวดคือกันเด้พี่น้อง ที่เดินกันเข้ามานี่ ของเจ้าแม่งูจงอางนี่ เข้ามาหลายงวดคือกัน เดี๋ยวแม่ครัวสิให้เบิ่งว่า จักงวด หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 29 งวด 29 งวดหลุดไป 2 งวดบ่ 3 งวด 29 งวดหลุด 3 งวดเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับเจ้าแม่งูจงอาง เอา รอบนี้มาแล้ว อ่ะ รอบนี้มาแล้วเจ้าแม่งูจงอาง สำหรับผู้ใดเป็นแฟนคลับเจ้าแม่งูจงอางเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ แดดฮ้อน อ่ะ 29 งวด หลุด 3 งวดหรือ 4 งวดนี่ล่ะพี่น้อง เอาแคปหน้าจอค่ะพี่น้อง 078 รอบที่ผ่านมาเข้า 9 หลัก 10 บน รอบนี้มาแล้ว 078 เจ้าแม่งูจงอาง เอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาค่ะพี่น้อง สำหรับตัวเลขทุกตัวก็อย่าลืมว่า เป็นแค่แนวทางให้ทุกท่านพิจารณาไว้ก่อนลงทุน เอา ไผมีหลัก 10 หลักหน่วยมาจับใส่เจ้าแม่งูจงอางเด้อค่ะพี่น้องเด้อ เอา สำหรับผู้สนใจอยากจะเลี้ยงหอย โทรเข้ามาได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ ผู้สนใจอยากจะเลี้ยงหอย โทรเข้ามาได้ หาแม่ครัวโดยตรงเลยค่ะพี่น้องเด้อ นี่ค่ะ 098-192-7925 เบอร์แม่ครัว เอา สำหรับผู้สิสั่งจองพันธุ์หอยก็สั่งจองกันเข้ามา เพราะว่าคันบ่สั่งไว้ก็สิบ่ได้ต่อคิว ก็สิบ่ได้ทันเลี้ยงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต้องจองกันไว้ว่าผู้ใดจะเอาแน่บ่เอาแน่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แม่ครัว ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดหัวใจให้แม่ครัวในเด้อค่ะพี่น้องเด้อ คนละหนึ่งแชร์ คนละหนึ่งไลค์ ขอบคุณสำหรับเจ้าแม่งูจงอาง ที่ส่งตัวเลขเข้ามาช่องแม่ครัว ให้พี่น้อง FC เฮาได้โชคๆ มันๆ นำกันเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอา สำหรับคลิปนี้แม่ครัวสวัสดีค่ะ